ตอนนี้เวลาประมาณ 9 นาฬิกานะคะ ลงมา ยามสายแดดทอแสงแล้ว ปรากฏว่าพบ ดอกแหย่แย้ค่ะ บานแล้วในวันนี้ เมื่อวานยังเป็นตุ้มเขียวๆอยู่ อันนี้เขายังเขียวอยู่นะคะ แล้วเขาจะค่อยๆขาว ขาวและบานแบบนี้ค่ะ หนาวนี้นะคะ หนาวนี้ออกครั้งที่สองแล้วค่ะ นี่ครั้งที่สองแล้วออกเต็มต้นแบบนี้เลย ทุกปีจะเจอออกแค่ดอกเดียวสองดอกแล้วหายไปตลอดปีไม่ออกอีกเลย แต่ปีนี้หนาวแรกน้องก็ออกมาเต็มต้น อันนี้คือออกชุดที่สองแล้วค่ะ เป็นปีที่ แปลกใจตื่นใจตื่นตามาก คงจะขึ้นอยู่ที่ อากาศ ก็เลยเกิดโอกาส ให้ต้นไม้ ออกดอกออกช่อออกผล นี่นะคะ เสียงนกร้องจิ๊บจิ๊บอันนี้คือผลของชุดแรกค่ะ ชุดแรกที่ออกไป ตอนต้นฤดูหนาว ติดผลมาหนึ่งผลค่ะ นี่ชุดแรกของฤดูหนาว ติดผลมาหนึ่งผล ดอกเขาเป็นเกสรรวมนะคะ ตัวผู้เกสรตัวผู้ตัวเมียอยู่ในดอกช่อดอกเดียวกัน นี่ไงเวลาเขาร่วงแล้วจะเหลือแต่ โคนดอกแบบนี้ ตรงดอกยาวๆเวลาเขาออกแล้วเขาก็จะร่วงไปเหลือแต่โคนดอก ยินดีต้อนรับนะจ๊ะสาวน้อยจ๋า เช้าวันอาทิตย์ ที่สดใส บานก่อน ก็เริ่มเป็นสีน้ำตาลแล้วนะจ๊ะกลีบน้อง นี่บานทีหลังยังขาวอยู่ นี่ทยอยบานแบบนี้ ดูสิ ดอกเต็มต้นขนาดไหนดู ตามซอกในต้น ดูนะ หอมฟุ้งเลยหอมมาก พอเขามีหลายช่อก็เลยหอมมาก รวมกลิ่นหอมเลย อืม